สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
ดวงประจำสัปดาห์นะครับ คลิปนี้เป็นของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมถึง สิบเจ็ด ธันวาคม
ค่ะ
เรียกว่ามีวันแห่งความหวังอยู่ด้วยนะ
อืม
ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นะ
ค่ะ
รอบนี้มากันช้านิดหนึ่ง
เออ
นะเนื่องจากว่าพวกเราได้ไปทำพิธีสืบชะตาใหญ่
อืม
นะ สวดมนต์เรียกว่าตัดปี สวดมนต์รับแสงพลังพุทธานุภาพกันนะ
ค่ะ
แล้วก็เดินทางกันไปที่ชัยนาทนะ วันที่ แปด วันที่ เก้า แล้วอาจารย์ต้องสวดล่วงหน้า ห้า วัน ห้า คืน
อืม
ไม่มีเวลาทำคลิปอะไรเลยนะช้าไปหลายคลิปมากนะฮะเออ
อืม <chuckles> แต่มาช้าแต่ก็มาเด็ดกว่าอีกนะคะอืม
เออ มาช้าแต่ก็มานะ ถือว่าเป็น เป็นมงคลให้พวกเราทุกคนใครที่ติดตามกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมไปดูภาพนะ เดี๋ยวเก็บภาพรวมมา แล้วอาจารย์มีคลิปเสียงสวดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
นะ ใครอยากจะนำไปสวดก็นำไปช่วยกันเผยแพร่ได้นะคือใครที่มีเพื่อนเจ็บป่วย
ค่ะ
มีญาติพี่น้องเจ็บป่วย ใครนอนติดเตียง ใครมีเคราะห์กรรมหนัก
อื ม
เปิดเสียงสวดวนไปวนมาให้เขา
ค่ะ
นะ อันนี้จะเป็นประโยชน์เป็นมงคลแก่ตัวเองนะหรือใครที่อยากมีโชคมีลาภ
อืม ก็สวดได้ทุกวันนะคะ
นะ เอออาจารย์มียันรวยเรียกทรัพย์
ค่ะ
อันนี้ให้เป็นมงคลสำหรับปี สองห้าหกหก เลยนะ ไปทำพิธีเสร็จเรียบร้อย เข้าพิธีเสร็จเรียบร้อย ใครอยากจะบูชาติดต่อ
อืม
Line แอด Open Down นะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเรียกว่ายันพิเศษที่เข้าพิธีผ่านพิธีพิเศษให้เลย
ค่ะอันนี้สำหรับโชคโดยเฉพาะ
นะ เออ โชคลาภเรียกทรัพย์
สำหรับคนที่แบบมีอยากมีโชคเลย
มีมนต์คาถาให้มีอะไร โอ้โห อันนี้ต้องลองเอง
ต้องดูบทสวดค่ะ
ต้องลองลองเองถึงจะรู้นะ
รับรองเลย ค่ะอืม
เอ้า ดวงในสัปดาห์นี้นะครับ จะมีเหตุการณ์สำคัญหนึ่งเหตุการณ์คือวันที่ สิบหก เลย
ค่ะ
นะ วันที่ สิบหก
วันแห่งความหวังด้วยนะอาจารย์
เนี่ยนะ เออ
ค่ะ
คือดาวพระอาทิตย์จะมีการย้ายราศีนะ ย้ายราศีนะครับ ฉะนั้นการย้ายราศีเนี่ยเป็นวันแห่งความหวังซะด้วย แล้วตำแหน่งที่ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคอีกต่างหากนะ
ย้ายวันที่ อื
โดดเด่นทีเดียวนะ
ม
โดดเด่นเลยนะครับ ฉะนั้นก็พอวันที่ สิบหก เป็นต้นไปเชื่อว่าหลายคนรอคอยกันมานานเหนื่อยกันมานานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต
ค่ะ
มีข่าวดีมีการเปลี่ยนแปลงมีอุปถัมภกรรมเกิดขึ้นนะ มีสิ่งดีๆมากมายในชีวิตนะครับ
อืม
และเหมือนเดิมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอันเนี้ยอาจารย์ใช้เป็นลัคนา
ค่ะ
นะ การดูเป็นลัคนา ใครที่จะดูราศีอย่างเดียวนี้มันจะไม่ถูกต้องนะเพราะว่า
พอราศีมันแค่วันที่กับเดือนเกิดนะคะ
เออราศีมันแค่วันที่กับเดือนเกิด ดูแล้วมันจะมีความแม่นยำแค่สัก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าดูด้วยลัคนา มันต้องใช้ เวลาตกฟากด้วยนะวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใช้ห้าอย่างในการผูกลัคนาออกมา
อืม ค่ะ อืม
มันจะมีความแม่นยำถ้าใครไปดูแค่ราศีบอกเกิดสามสิบเอ็ดพฤษภาแล้วเป็นราศีพฤษภคือราศีที่มันถูกต้อง
เขาเรียกว่า
แต่เวลาดูดวงอ่ะมันจะตรงแค่สักสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ดูเล่นๆน่ะ
จะดูเล่นๆไม่ขำสิเกิดดูแล้วเราไปเชื่อเราก็ผิดไง
เล่นๆขำๆมาได้เออ แต่คนเรา มันทุกข์อ่ะเออ ดูขำๆบางคนอ่ะเช็คแค่นี้พอละ
เออ
แต่ถ้าจริงๆนะคะ ดูลัคนาเนี่ยมีความแม่นยำกว่า มันคือตัวตนเรามากที่สุดแล้วนะคะ
อืม เออ
เพราะว่าข้อมูลค่อนข้างแน่นเลยนะคะเออ
นะ นั่นเลยนะอ้าว
นะคะอ่ะ
ปีสองห้าหกดาวหลักสี่ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมสนใจติดต่อ Line at opendao หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ อ่าคราวนี้มาดูดวงทุกลัคนานะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะลัคนาแรกก็คือลัคนากรกฎนะครับชาวกรกฎนะครับในสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ได้บอกไว้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคหน่อยนะต้องวิ่งสู้ฟัดเลยนะเหนื่อยหน่อยพอในสัปดาห์นี้
ค่ะ
สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ธันวาเนี่ยนะก็ยังคงมีปัญหาอยู่
อ๋อ ต่อเนื่อง
ยังต้องวิ่งสู้ฟัดอยู่ยังเหนื่อยอยู่ยังต้องการเงินต้องหาเงินต้องใช้เงินนะแต่แต่ก็จะมีโอกาสดีๆนะ
อืม อ๋อ
เราวิ่งไปมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ก็ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะก็ให้อดทนไปสู้ไป
ค่ะ
นะปลายทางจะมีความสุขความสบายใจมากขึ้นนะครับฉะนั้นในสัปดาห์นี้ลุยไปก่อน
อืม ค่ะ
นะยังมีปัญหาอุปสรรคให้ลุยอยู่ ลัคนาเมษนะครับเรียกว่าดาวประจำตัวคือดาวอังคารยังพักองศาอยู่เชื่อว่าชาวลัคนาเมษหลายคนเนี่ยยังรู้สึกถึงการรอคอยยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะ เหมือนแบบ เข้าใจเลยความรอคอยมันไปทางไหนไม่ได้เลย
นะเออ จะได้จะได้มันก็แหมมันทำไมมันยังไม่ได้สักที
ค่ะ อ่า
นะบางทีซื้อหวยก็แบบเฉียดเฉียดไปเฉียดมาหรือ
เฉียดมันน่าโมโห
เออพอโดนก็ไปโดนโต๊ดอะไรอย่างนี้นะเออยังไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันมันจะออกแนวอย่างนี้เพราะดาวประจำตัว
<laughs> เอ๊ะอะไรอาจารย์โต๊ะโต๊ะเต๊ะเต๊ะ
<laughs> ดาวประจำตัวมันพักองศา
<laughs> ค่ะ
นะแต่พอหลังสิบเจ็ดไปก็มีข่าวดี
อืม
นะจะมีบริวารเกื้อกูลนะบริวารทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยมาเกื้อกูลหนุนนำนะนำพาไปพบสิ่งดีๆนำพาไปเจอสิ่งดีๆมีโอกาสได้เดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่พิเศษนะอันนี้ก็ชาวเมษก็ไปขอพรกันนะต่อไปลัคนาพิจิกนะครับลัคนาพิจิกเนี่ยจิตใจยังจดจ่อนะตัวตนเนี่ยคือดาวประจำตัวคือดาวอังคาร
อืม ค่ะ อืม
และก็ยังพักองศาเหมือนกันฉะนั้นทำให้จิตใจจดจ่อกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาเรื่องงานเรื่องการอะไรต่างๆเนี่ยมันยังจดจ่ออยู่
เขาเขาบอกว่าถ้าพักปุ๊บเนี่ย
นะ
คือดาวประจำตัวพักใช่ไหมอาจารย์มันจะอึนๆมึนๆโอ้ยเป็นไง
อืม อ่าเป็นไงล่ะพี่หน่อยพักมาเป็นไง พักมาครึ่งปีโอ้โหเซ็งเลยเออมัน
ไม่ใช่พักแล้วนอนสบายนะคะไม่ใช่
มันจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะ
มันมันจะแบบเซ็งๆเบื่อๆมันอึนๆนะคะ
จะได้ก็ไม่ได้สักทีจะอะไรเงี้ยนะเนี่ยพิจิกก็ดาวยังพักองศา
ค่ะ
นะพอพักองศาเนี่ยจิตใจมันก็ไปกังวลแล้วมันวนลูปจิตใจมันจะไปวนลูปอยู่กับอะไรบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องงานนะหุ้นส่วนอะไรต่างๆนะแต่ก็เป็นสัปดาห์ที่เราก็จะไปแก้ปัญหาไปจัดการนะไปประสานนู่นนี่นั่นพอหลังวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ย้ายปั๊บมาเรือนการเงินนะมันก็จะเห็นความชัดเจน
อืม
เห็นความสำเร็จมีข่าวดีนะครับในดวงชะตานะ
ค่ะ
ลัคนาเมถุนนะชาวเมถุนเนี่ยนะครับสัปดาห์นี้ปัญหาอุปสรรคต่างๆคลี่คลาย
ค่ะ
ใครที่ติดขัดอึดอัดนู่นนี่นั่นมันจะคลี่คลายไปในทิศทางใหม่
อืม
แล้วมีโอกาสได้ดิวอะไรใหม่ๆนะใครที่ดิวมาแล้วยังไม่เห็นผล
ค่ะ
นะมันก็จะส่งผลในอนาคตเพราะตอนนี้มันจะเริ่มต้นนะดิวแล้วก็ส่งยังไม่ส่งผลนะสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าแต่สัปดาห์ถัดๆไปเห็นผลแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
คือมันคลี่คลายแล้วนะกำลังจะฟักตัวเจริญรุ่งเรืองนะ
อืม อืม
ชาวลัคนากันนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเรียกว่า ชาวลัคนากันจะต้องเจรจามากขึ้น รีคูดมากขึ้นประสานมากขึ้นชักชวนเจรจาเชื่อมโยงอย่างนี้นะมีหน้าที่ที่ต้องทำให้เกิดความสำเร็จด้วยด้วยตัวเราที่ต้องไปดึงคนมาเชื่อมโยงกันแล้วขับเคลื่อนไปข้างหน้า
ค่ะ อื
นะ
ม
สู่ความสำเร็จในอนาคตนะชาวกันนะใช้ทุกคนนะใครกำลังเชื่อมโยงอยู่อดทนเชื่อมเข้าไปเชื่อมเข้าไปเดี๋ยวมันจะสำเร็จในไม่ช้า
ค่ะ ทำเยอะๆ เพราะเดี๋ยวจะสิ้นปีแล้วเออ
เออนะ
โฉลกขวัญถุงเรียกทรัพย์ โฉลกดีเป็นมงคล ถูกโฉลกเสริมวาสนาบารมี โฉลกมีความสำคัญต่อชีวิต ตามหลักวิชาแต่โบราณ โฉลกขวัญถุงเรียกทรัพย์ ตรวจเช็คเลขธนบัตรขวัญถุง สีกระเป๋าเรียกทรัพย์ ธนาคารที่ถูกโฉลก ตรวจเช็คตามดวงชะตาอย่างละเอียด โฉลกดี โชคดีมีชัย ทำน้อยได้มาก เรียกทรัพย์บริบูรณ์ สนใจติดต่อได้ที่ Line at opendao หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ค่ะ
ต่อไป ลัคนามีนนะชาวลัคนามีนนะเชื่อว่าเริ่มยิ้มได้แล้วนะเพราะดาวประจำตัวนี้เดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะพอดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้ามาในเรือนการงานปั๊บเนี่ยนะเรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่เราจะต้องไปสะสางไปปัดฝุ่นงานเก่าที่มันชะลอที่มันค่อยเป็นค่อยไปมันช้าเราไปปัดฝุ่นมาเลยสัปดาห์นี้ไปแก้ไขไปดูไปเริ่มต้นไปเคาะสนิมนะเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะโอกาสมาถึงแล้วชาวมีนลุยลูกเดียวนะสำเร็จสมปรารถนานะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ต่อไปลัคนาธนู
ค่ะ
ชาวธนูนะเรียกว่าดวงดี
ดวงดีแล้วใช่ไหมอาจารย์
เป็นสุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์ด้วย
ติดด้วยนะเนี่ย ติดโผนะคะ
เออเพราะว่ามีความโดดเด่นมากนะเนื่องจากว่าดาวพระศุกร์เนี่ยนะเป็นดาวลาภะก็มากุมดวงชะตาอยู่นะ
ค่ะ อื ม
ดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะก็มากุมดวงชะตาอีกแล้วหนึ่งกับหกเขาเป็นคู่สมพลกันอีกโอ้โห
หนึ่งหกนะคะ ทุกท่าน
ส่งกำลังกันอย่างคู่สมพลนะแล้วสี่หกเขาเป็นคู่ธาตุน้ำอีก
นี่ สี่หกนะคะทุกท่าน
กุมอยู่ในดวงชะตาอีก
ได้แล้วสองตัว
นี่เป็นคู่ธาตุ
ค่ะ
คู่ธาตุเนี่ยเขาเรียกว่าให้กำลังแบบหนักแน่นเป็นปึกแผ่น
อืม
คู่สมพลนี่เขาเรียกว่าให้กำลังแบบยิ่งล้ำกำลัง
อื
นี่เป็นไง
ม
แล้วยังมีดาวพฤหัสมาเป็นปฐมเกณฑ์อยู่ในดวงชะตาอีกจะไม่ดีได้ยังไง
หนึ่งหกสี่หกห้า
นะเออโดดเด่น
นี่ เลขสวยทั้งนั้น
มีโอกาสมีทั้งโชคลาภนะมีความสำเร็จมีภารกิจพิเศษนะบางคนมีภาภารกิจพิเศษเกี่ยวกับโลกทิพย์เลย
ค่ะ นะ
ขนาดนั้นเลยนะ
เขาเรียกว่าไปเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ได้ไหมนะคะ
นั่นแหละนั่นแหละเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าพระเกศไปอยู่ในเรือนวินาศ
อืม อ่ะอย่างสมมุติว่า
อย่างเงี้ยจะส่งกำลังเลย
อาจารย์ดูของลัคนาธนูแบบนี้นะ
เออ
ฉะนั้นทุกท่านนะคะ ต้องเช็คลัคนาก่อน อันดับแรก
เออ
สอง อันนี้คือเป็นดาวจร
อันนี้ดาวจร
ฉะนั้นเพื่อความมั่นใจว่าอาจารย์พูดมานี่ของหนูตรงเป๊ะไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ต้องตรวจดวงด้วยเออ
ถ้าใครอยากเป๊ะอย่างนี้อยากดีอย่างนี้มันดูดวงส่วนตัวไง
ใช่ ไม่ต้องเช็คเพื่อ
เออ
เอ๊ะ สรุปแล้วอาจารย์
เพราะว่าดูดวงส่วนตัวอาจารย์ก็จะบอกวิธีแก้ด้วยบอกวิธีบอกขั้นตอนอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีแนวทางมีวิธีการแก้ไขนะ
ใช่ อืม ดาวจรดีขนาดนี้
อืม
ดาวในดวงชะตากำเนิดต้องดีด้วยนะคะ
เออ นั่นแหละถ้าอยากดีอย่างนี้เราก็ซ่อมบางจุดไงซ่อมบางจุดให้มันส่งกำลังได้เออ
ค่ะ ค่ะ อุดไว้นะคะ อุด เขาเรียกว่าอุดรอยรั่วนะคะ
แบบนั้นนะฉะนั้น
อืม
ชาวลัคนาดูนะดีมากมีภารกิจพิเศษโลกทิพย์ด้วย
โอ้โห
นะโดดเด่นเลยนี่ไงวันที่สิบแปดพอดีเลย
สิบแปด
เออภารกิจโลกทิพย์
เริ่มไปตั้งแต่ สิบเจ็ด แล้วมั้งนี่
เออก็สิบเจ็ดต้องเดินทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะต่อไปนะครับชาวลัคนาพฤษภนะในสัปดาห์นี้ชาวพฤษภเนี่ยมีภารกิจต้องเดินทาง
นะ อ่าเห็นไหม ค่ะ
นะบางคนต้องเดินทางไกลบางคนก็ไปจัดการไปแก้ปัญหานะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะนำสู่เป็นการปูทางไปสู่อนาคตที่ดี
ค่ะ
นะระวังเสียตังค์ระวังต้องไปจ่ายเงินซ่อมของเสียซ่อมอะไรต่างๆนานาหรือเอ่อใช้จ่ายไปกับแบบสุขภาพตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเออที่ที่ต้องจ่ายเงินไปกับการซ่อมนะซ่อมบางอย่างไม่ว่าจะซ่อมสิ่งของหรือซ่อมตัวเอง
อืม ต้องระวังนะคะค่ะ อะไรที่มันจำเป็นต้องจ่ายก็ให้มันจ่ายน้อยที่สุด ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วนะอาจารย์มันก็เออ
เออซ่อมสิ่งของซ่อมตัวเองนะชาวลัคนาตุลเอาชาวลัคนาตุลนะสัปดาห์นี้มีโอกาสสบายใจปาร์ตี้พบปะเพื่อนฝูงเออบางคนมีโอกาสวางแผนจะเดินทางไปเที่ยวบางคนจะอะไรงี้นัดเพื่อนเจอกันก่อน
ค่ะ โอ้มีความสุข ค่ะ มีความสุขเฮฮาปาร์ตี้เลย
คุยโปรเจกต์เฮ้ยเดี๋ยวหนาวหนาวปีใหม่ไปเข้าดาวที่ไหนเออมาเจอกัน
ไม่ต้องซีเรียสเรื่องงานแล้วนะตตุนเนี่ย
เออมา มาเจอกันมาคุยกันเตรียมวางแผนสังสรรค์เตรียมนู่นเตรียมนี่มิตรสหายสารสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะเรียกว่ามีความสดชื่นสบายใจและก็มีโชคมีลาภจากการเดินทางนะครับต่อไปลัคนามังกรนะชาวมังกรนะถือว่าสัปดาห์นี้
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นจุดคลี่คลายของปัญหา
ค่ะ
เออฉะนั้นพอวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยนะปัญหาปลดล็อกนะเพราะว่าเลขหนึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะมรณะมาเป็นวินาศ
ค่ะ
นะแปลว่าอะไรไอ้ความมรณะมันเป็นความตายความไม่ดีนะอุปสรรคปัญหามันเป็นวินาศมาลายสูญสิ้นซะแล้ว
ค่ะ อืม
นะนั่นก็จบสิ้นไปนะใครมีปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆมันก็คลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับและก็มีโอกาสมีโชคมีลาภนะมีเงินทองไหลมาเทมานะมีโปรเจกต์ต้องสานต่อมีโปรเจกต์เก่าๆโปรเจกต์ใหม่ๆมีดีลลับดีลพิเศษ
อ๋ออันนี้คือเขาเรียกว่าเริ่มต้นแต่ธันวาเลยนะ
เออ เริ่มต้นมีการเริ่มต้นใหม่
ค่ะท่านใดนะคะอยากจะทำกิจการหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย
นะ เออ
อย่าลืมมาเช็คดวงชะตากับอาจารย์นะคะดูดวงส่วนตัวของ
เออ สตาร์ทได้
ของปีนี้ได้เลยดูตั้งแต่ธันวา
นะเออ อันนี้ต้องมาตรวจ
ไปใช้ผลจริงๆมกรา
มาตรวจสุขภาพดวงประจำปีสองห้าหกกันได้แล้วนะเพราะตอนนี้อาจารย์ก็ตรวจไปหลายท่านที่ติดต่อกันเข้ามา
ใช่ อืม สตาร์ทเร็วสำเร็จเร็วนะอาจารย์เออ
เออ เออใครเริ่มก่อนรวยก่อนเนี่ย
ใช่
<laughs> เอ้ามา ลัคนาสิงห์ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะสัปดาห์นี้ถือว่าโดดเด่นเพราะดาวประจำตัวเนี่ย
ค่ะ
ย้ายราศีในวันที่สิบเจ็ดปลายสัปดาห์
เขาเป็นสุดยอดคนดวงดีด้วยนะ
เอ่อย้ายเป็นเทวีโชคพอเป็นเทวีโชคเนี่ยตัวตนเป็นเทวีโชคและไปอยู่ในเรือนปุตตะ
น้องๆของอะไรอาจารย์ราชาโชคค่ะ
ใช่น้องๆราชาโชคเลยฉะนั้นมันจะมีกำลังจิตกำลังใจมันจะมีการตัดสินใจ
ค่ะ อืม
พอมีพลังคิดออกตัดสินใจได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวางแผนเพื่ออนาคตมีโชคมีลาภอีกต่างหากเออจะมีการเริ่มต้นใหม่มีการตัดสินใจมีการเดินหน้าอย่างนี้นะครับมันก็จะส่งเสริมเกื้อหนุนให้ให้นำไปสู่ความสมบูรณ์นะ
อืม อืม
ลัคนากุมลัคนาสุดท้าย
ค่ะ
นะชาวลัคนากุมเนี่ยนะโดดเด่นมากๆเลย นะโดดเด่นเลยนะมีทั้งโชคลาภมีทั้งความสำเร็จมีความสบายอกสบายใจนะโดดเด่นมากๆเพราะอะไรดาวแรกเนี่ยนะประธานสุภเคราะห์เป็นเกษตรในเรือนการเงินโอ้โห
ค่ะ เกษตรก็หนักแน่นมั่นคง
โดดเด่นเลยนะ
โอ้ค่ะ
แล้วอะไรดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปัตตานีมาอยู่ในเรือนลาภะ
ลาภะก็คือโชคลาภทุกอย่าง
เออโชคลาภโอกาสได้ความร่วมมือได้ความไว้วางใจได้เครดิตโอ้โหแบบมัน
เออ เขาเรียกว่าอ่าโบนัสโบนัสนี่ถือว่าโชคลาภไหมอาจารย์
มันดีทุกด้านเลยอ่ะ เออดีทุกด้านเออโดดเด่นมากดีทุกด้าน
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขความสบายใจนะใครเจ็บป่วยก็หายป่วยใครต้องการเงินก็ได้เงินใครเสี่ยงโชคก็มีโอกาสสำเร็จ
ค่ะ
นะโดดเด่นเลยนะแล้วเป็นปลายปีนะเจ้านายตบหลังตบไหล่เพิ่มโบนัสเพิ่มเงินเดือนโอ้โหมีความสุขสบายใจนะครับ
ค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาอาจารย์ลงข้อมูลอะไรลงคลิปอะไรท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับและก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงเพจ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิริดม TikTok ก็อาจารย์กฤษณะภูสิริดมเช่นกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เอาไว้ที่เขียนว่าพูดคุยกับอาจารย์เนี่ยนะครับจะมีเป็นลิงก์ท่านกดที่ลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับอันนี้เป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะท่านเข้ามาพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันนะครับรับข่าวสารต่างๆจากทางอาจารย์นะครับแต่ไม่มาถามดวงนะอาจารย์ไม่ได้มาดูดวงให้ในกลุ่มนะครับอาจารย์จะมาพูดคุยปรึกษานะเรื่องการปฏิบัติโครงการบุญต่างๆเราคุยกันได้นะครับส่วนใครสนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติหรือเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับก็มีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพก็อย่าลืมไปกดติดตามกัน กดปุ่มคำว่าติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับจะได้รับข่าวสารกันครบถ้วนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคุยกันสดๆนะครับอาจารย์มีไลฟ์สดนะทุกวันพฤหัส สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับก็จะพูดถึงเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆนะครับธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์กันใครอยากจะปฏิบัติหรือใครอยากถามอะไรมาพูดคุยกันสดๆได้ทุกวันพฤหัสสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับส่วนวันศุกร์เนี่ยสี่โมงถึงหกโมงเย็นจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์น่ารู้ดวงประจำสัปดาห์มาพูดคุยกันนะครับสนุกสนานได้เลยหรือวันเสาร์นะครับสิบโมงถึงเที่ยงใครมาคุยกันสดๆวันเสาร์ก็จะมีดูดวงฟรีกันให้ด้วยท่านก็มาลงทะเบียนกันไว้นะส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็มานั่งสนทนากันสดๆนะครับใครที่สนใจที่อยากจะคุยกันสดๆก็มาติดตามที่ไลฟ์กันได้นะครับ